ดูแล้วถ้าอ่าเท่าไหร่เนี่ยมันมีทรัพย์สินที่พอจะขายแล้วเอามาชดใช้ได้อยู่
อืม
หมายถึงไอไอไอโจโฉพูดนะไอโจโฉกับไอเลสพูดไอเดมอนเฮดพูด
อ่า
ถ้า
ประมาณนั้น
ถ้า ที ซี รับผิดชอบประมาณว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือประมาณ สิบสาม เหรียญใช่ไหมพี่
อืม
แล้วก็ได้เงินมาจากเอ่อ Diamond Head อีก สี่สิบเจ็ดล้านสองแสนอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราอันนั้นเราจะได้แบบเอ่อกำไรแน่นอน
งงอ่ะคิดเอาเองเลยเฮียงง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยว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 ไอ้ผมไอ้ผมกับไอ้บ๊อบ
บอกแล้วอย่าตีเหรียญเป็นเงิน
ลุง
อ่าใช่ใช่
ให้ด้วยเป็นเหรียญ
ก็คือ
เดี๋ยว list ให้เดี๋ยว list ให้
ถ้าคือถ้าถ้ามัน ที ซี ยอมรับด้วยพี่ รับผิดชอบอะใน สิบห้า เหรียญทองนั้น
อันไหนเราจะจะเลือกข้อไหนอ่ะเราจะเลือกข้อไหนอ่ะ
คือเราต้องได้ทั้งหมดครับจริงๆเราต้องได้ทั้งหมด
อ่าเราก็ต้องได้ทั้งหมดไงแล้วเราเลือกข้อไหน
ใช่
แล้วแต่พี่อ่ะพี่จะแบบถ้า ที ซี ไม่ยอมรับที่จะรับผิดชอบในเหรียญทองนั้น สิบห้า เหรียญทอง เราก็ควรจะเล่นต่อพี่ เพราะว่าเราจะขาดทุน
อ่า อ่าอ่า
ใช่
เขาพูดไปเองแล้วอะ
แต่ถ้า ที ซี ยอมเอ่อไม่ยอมรับ
เออเธอ
เราควรเล่นต่อพี่
อ่าอ่าเล่นต่อดิเล่นต่อดิ
ใช่ใช่
เล่นต่อดิ
ก็ต้องดูก่อนว่า ที ซี จะรับผิดชอบหรือเปล่า ก็ต้องดูตรงนี้
อ่าอ่า
ใช่พี่
คุณลุงมาแล้ว ที ซี จะเรียกคุยไหมล่ะครับ หรือว่ายังไงถ้าไม่เรียกคุยผมผมจะไปเล่นต่อ
เมื่อเช้าเขามาปล้นเพื่อนเรานะ
เออ
เช้า
เมื่อเช้ามีมีใครโดนกระทืบ
เจ็ดโมงเช้าไอ้แบร์โดนปล้น
แบ รี่ พวกผมอยู่
เลยบอกลุง
อ่าแล้วไอ้พวกที่มันดิสต่อหน้าผมอะครับ
อันนี้อ่านายกเขาอยู่อยู่ที่นายกแล้วลุงเดี๋ยวเขาจัดการเองครับเป็นเรื่องดิสต่อหน้าก็เขาลิสต์รายชื่อกันอยู่
ผมถามมาให้แล้วก็คือถ้าใครดิสต่อหน้า มีหลักฐานก็ไปแจ้งเลย
ใช่ครับ
แต่เขาต้องให้เรารวบรวมเอง
อันนี้มันโดนอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าใคร
ดิสต่อหน้าโดนอะไรอ่ะ
breaking ครับ
โดน breaking ครับลุง
โดนส้มเหรอ
มีบาง ที่โดนไปแล้ว
โดนส้มปะหรือว่าไง
ส้มครับ breaking ส้ม
น่าน่าจะเป็นส้มผม
อ่า
คือได้วันนี้เขามาขอจบเขาตอนนี้เดี๋ยวไปไปสะดวกคุยไหมในห้อง
ได้ครับได้ คุยข้างนอกได้ไหมครับ ข้างข้างในแม่งเหม็น อยากคุยข้างนอกอ่ะ
เป็นใครอะลุง
เหม็นขยะครับ
จริงครับขยะจริงครับ จริงนะครับ
ไอ้พวกเครียดดีไม่ต้องคุยดีด้วยนะไอ้สัตว์
มาอยู่แล้วครับ
ไม่พี่
อะไรพี่อะไรพี่ครับ
หนึ่งสามสามห้าขออาหารนะ
เอ้า
เอ้าเรียกอะไรอ่ะใครเอานะ
สามสามห้า
ไม่อะไรพี่บอกเอาอะไรพี่
สาม
ผมให้แคปแล้วพี่
ไม่หมายผมพี่มีเยอะมีใครปะ
ไอ้เธอคุยดิเธอเธอไปคุยได้ปะ
มีใครเอาเนื้อปะ
เอาพี่บ๊อบเอาพี่
ครับว่าไงครับ
สามเอ้ยห้าสามแปดครับห้าสามแปด
ทางไดมอนเฮดมาขอจบครับมาเถอะ
ตะโกนได้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ถ้าพี่งงเรื่องเงินพี่คุยกับผมนะ
ขอจบเหรอ
กูก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยอะไรกูก็งงไอ้สัตว์ที่อะไรเรื่องเงินเรื่องเหี้ยอะไรเรื่องเล่นต่อเรื่องเหี้ยอะไรกูงงเลยไอ้สัตว์ การโยนให้เธอแล้วกันไอ้เหี้ย
เอ่อไม่จบครับ กูจะเอามึงต่อ
พอจะมีทางอื่นไหมครับ
มีแต่ส้นตีนอะ
มันต้องอย่างนั้น
พอจะมีทางอื่นนอกจากตรงนี้ไหมครับ
กูเห็นไอ้เหี้ยเธอพูดแบบนี้เลยนะไอ้เหี้ย
ฟอร์มงอมนี่เดี๋ยวฟอร์มงอมลุงไอ้เฮียวันก่อน
พวกมึง
ติ้งอยู่เลย
พูดกับพวกกูไว้ยังไงมึงก็
ตามมัน
กูก็จะทำกับพวกมึงบ้างอะ
ต้องงั้นเนาะ บัตรจัด
พี่อยากได้บาเชหรือเปล่าพี่อยากได้บาเชหรือเปล่า
กูอยากเอาเงินกูอยากได้เงินใช้ดิไอ้เหี้ยกูมีหนี้สัตว์สี่สิบล้านไอ้เหี้ย
ใช่ไหมครับ
กูยังไม่รู้ไปจะเอาปัญญาไหนไปใช้เนี่ยไอ้สัตว์พูดตรงๆเลยนะไอ้บ๊อบ
นี่แก๊งอีกสามสิบลุงเป็นเจ็ดสิบแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทวงต่อหน้า
มาเชอ่ะเสน่ห์มาเชมัน
ถ้า ถ้าตรงเนี้ยมันยอมจ่ายจบทุกอย่างเลยพี่ตอนเนี้ย
ใช่
มันพร้อมจ่ายจบทุกอย่างเลยตรงเนี้ย
แต่กูไม่จบ
อืม
กับพวกมึงอะ
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จจัดไอ้ว่ามึงด้วย
อะไรนะ
พอจะมีเป็นแนวทางไหมครับว่า
เออไถ่ให้หมด
ถ้าถ้าจะจบนี่
รีดไถ่
ต้องต้อง
มันจะทำเสียงงอมทำเหี้ยอะไรวะ
ใช่ไอคนนี้ป่ะที่ที่ตอนที่ตอนนั้นมาคุยทีซีแล้วมันพูดว่ารอลุง รอเขาที่มันบอกว่ามันเคารพลุง
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอเนี่ยไหมไอเหี้ยแม่งลิ้นสองแฉกไอสัตว์
ใช่ ใช่
เบาปล่อยเธอไปก่อน
ทีซีครับอย่างนี้ยังไงครับทีซี
พี่บ๊อบครับปีบานาน่าแหละ
เอ่อถ้า เอ่อไดมอนด์เลื้อนขอจบนี่ทีซีรับผิดชอบครับ
เฉยๆไม่ได้ยินเปิด
เฉยเฉยตะโกนหน่อยเฉย
ได้วันเรือ
จบเนี่ยในส่วนรับผิดชอบเนี่ย
ได้วันเรือน
แต่ต้องเอาพูดในถึงในเรื่องของทีมสงครามก่อนกับจำนวนเคสที่มันยังไม่ครบครับ
ได้วันเรือ
ในจำนวนที่สูงสุดที่ดัมเบิลเฮดต้องเสียเนี่ยคือมีสินสงครามสามสิบล้าน แล้วก็ ราคาราคาเคสที่เหลือที่ยังขาดอยู่ก็ สิบเจ็ดสิบเจ็ดน่าจะสิบเจ็ดป่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดล้านสองแสนครับ มันก็ราวๆสี่สิบเจ็ดล้านสองแสน
ไม่สนครับเหมารวมไอ้เหี้ยขนาดพวกมึงยังเหมารวมพวกกูเลย กูก็เหมารวมเหมือนกัน
เพื่อที่จะจบถ้าจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มนะครับที่จะต้องจ่าย
เอาอย่างไรครับ
แต่ผมไปฟังมาอันนึงนะมันมีคลิปหนึ่งนะเว้ย
ถ้าเป็นสี่สิบเจ็ดล้าน
มันมีมันมันมีคลิปหนึ่งนะที่ผมไปฟังมาตอนที่เขากำลังแบบว่า เอออะไรนะ มีคนส่งมาให้ผมดูอยู่ เหมือนจะมีแบบ ตอนที่แบบโดนใบปุ๊บแล้วเข้าไปในทิศเหมือนเสียงหลุดคุยกันเหมือนแบบเล่นกับพวกผมคุยกันด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เหมือนมีคนส่งมาให้อยู่นะ
เป็นห้าสิบล้านได้ไหมครับ
เติมสามล้านพี่
น้อยไปอาเธอร์เพิ่มน้อยไป
เพิ่มมาทำไมน้อยไปครับน้อยไป
อันนี้ก็
แค่สามล้านอารมณ์กูมีแค่สามล้าน
มันมันมีเหรียญ
ก่อนร้อยห้าสิบตัวกูเหลืออยู่สิบตัวไอ้เหี้ย
เหรียญทอง
ถ้าอ่าพี่เฉยครับเหลืออีกกี่เคสนะครับพี่เฉย
อ่ะมึงถ้าเล่นต่อกูก็ให้กำไรต่ออยู่แล้ว
อ่าเหลืออีกเก้าสิบหกครับผม
เก้าสิบหกใช่ไหมครับ
แปดสิบหกหรือเปล่า
เก้าสิบหกเป็นเหรียญทองทั้งหมด
อ๋อไม่ไม่ในเหรียญทองเนี่ยเดี๋ยว ที ซี เขามีจัดให้เขาอยู่แล้วครับหมายถึงว่า ที ซี เป็นคนให้เขาอยู่แล้วสิบห้าเหรียญ
ได้ไหม
เหรียญทองอ่ะได้อยู่แล้วครับสิบห้าเหรียญไม่ใช่ได้แค่ตามจำนวนเคสครับ
อ่ะ
คือถ้าพูดกันตามตรงก็คือ เจ เค จะได้เต็มจำนวนก็เหมือนการที่ตีกันจบเลยนั่นแหละครับ
อ๋อนี่คือคือได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับได้
สิบห้าเหรียญปะถูกไหม
ใช่ครับได้ร้อยห้าสิบเคก็คือสิบห้าเหรียญเพราะว่าไทยเป็นทางฝั่งในมาขอจบซึ่งไออันเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ที่พิจารณาแต่ผมพูดเลยว่าอันนี้คือได้ครับได้
เฮ้ยทำไมพวกมึงไม่หนีไปให้หมดอ่ะกูถามมึงจริงขนาดพวกมึงยังดิสต่อหน้าพวกกูเลยนะ
ที่ที่ดิดต่อหน้าใช่ไหมครับลุง
เออ
อ่าที่ที่ดิดต่อหน้าเขาน่าจะโดนโดนโทษไปแล้วอะครับลุง
มึงโดนโทษกันทุกคนเลยไง
อ่าดิดดิดต่อหน้าทุกคนเลยเหรอครับลุง
มึงคิดว่าไงอ่ะเมื่อวานนี้เหลือไอ้ช็อปคนเดียวอ่ะหรือไม่จริง ไม่จริงก็แย้งได้
อืมครับลุง
ใช่ไหมมึงดีต่อมึงดีกันหมดเลยใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมครับลุง
ใช่
เมื่อวานก็ หลังจากนั้นก็ไปไปครับลุงไปหมดครับลุง
แล้วทำไมวันนี้ถึงกลับมาคุยอ่ะ
คือยังไงเรื่องตรงนี้ก็พวกผมก็ต้องมาเคลียร์เคลียร์ให้จบอยู่ดีอะครับลุง
พูดเดี๋ยวถ้าพูดให้กูฟังสิพูดให้ลุงเขาฟังอ่ะ
คือเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มก็ได้ครับลุงคือเหมือนว่าทางฝั่งนี้เจตนาเขาเนี่ยคือมันมีส่วนที่ที่หายไปที่โดนอะไรไปจริงครับ แต่มันยังมีบางส่วนที่หลายๆคนที่เขาจะอยู่ต่อครับลุงแต่เขาจะอยู่ต่อซึ่งคนหลักๆเขาก็เลยจะมาเคลียร์ให้เรื่องตรงนี้เนี่ยให้มันจบจะคนที่เหลือคนที่อยู่ต่อก็สามารถที่จะอยู่ที่นี่ต่อได้โดยที่จะต้องไม่ต้องมีปัญหาอะไรต่อนะครับเขาก็เลยอยากจะมาเคลียร์ให้มันจบ
จบยากว่ะ
อยากอยากจบ story นี้เพื่อที่จะไม่โดนแบบว่า breaking ใบเหลืองไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ต่อ story ถูกต้องไหมนั่นคือเจตนาของ
ใช่ครับใช่ครับ
ตามที่ลุงพูดเลยครับ จบยากครับ
ยากอยู่แล้วพี่ไอ้เหี้ยแม่งด่าแล้ว
เพราะว่ากูกูกูคิดหลังจากนี้ไว้พอแบบจบไปกูก็จะไปใส่ชุดเก็บขยะกันนะไว้ตอนเนี้ยเนี่ยพวกกู เจ เค เนี่ยเผื่อมันมีขยะขยะตกหล่นที่กูยังไม่ได้เก็บกูจะไปไล่เก็บให้หมดเลยแล้วมึงคิดว่าจะจบเรื่องนี้กันยังไงอะลองลองลองพูดมาสิ
ลุงคิดว่าทางไหนสามารถสามารถจบได้บ้างเหรอครับลุง
มึงเป็นคนมาขอจบนะเว้ย
ไม่รู้เลยว่ะพูดยากว่ะพวกมึงก็เอากูสุดเหมือนกันอะ
สวัสดีครับ
ช่วยบอกแบบเป็นเป็นแนวทางได้ไหมครับลุง
ตอนนี้แนวทางพวกมึงอะยังไงตอนนี้แนวทางของพวกมึงอะอ่ะมึงคุยหลังเรื่องเนี้ยมึงจะทำยังไง
ยังยังไม่ได้ประชุมกันถึงถึงขั้นนั้นเลยครับลุงต้องต้องรอเคลียร์ก่อนนะครับลุง
ค่อยไปหิวเงินครับอุ้ยโทษทีครับคิดดังไปหน่อย
อะไรวะแป๊บนึงนะเรื่องอะไรวะอ๋อเอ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 อมันยังมีเงินอยู่ด้วยว่ะเออใช่ขายของได้เลยลืม
ไปเสนอหน้าที่ไป
คิดดังเกินไอ้เหี้ยมึงคิดดังคนดูหมื่นคนเนี่ยนะ แล้วลองไปไปคิดกันมาก่อนก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันผมอีกทีนึงดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
เออคิดมาแล้วครับลุงว่าหลังจากนี้จะเอาไงต่อครับ
งานต่อครับ
ก็คือ มันจะต้องยุบแก๊งอยู่แล้วครับ แล้วก็ คนแต่ละคนมันก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าใครจะไปทิศทางไหนบ้างครับ แต่แค่ว่าตอนแรกที่อยากจบก็เพราะว่า ไม่อยากให้มันติดพันกับเรื่องการที่มันแบบไม่เข้ามาเล่นแล้ว แล้วใบมันต้องติดตามมาครับ
อืม
เพราะว่าน้องๆบางคนหรือพี่ๆบางคนที่อยู่ในแก๊งอะไรเงี้ยครับก็ยังอยากเดินเล่นอยู่หรือว่าเขามีครอบครัวอื่นๆอยู่อะครับ เขาก็อาจจะไปอยู่ตามครอบครัวใหม่หรือว่าแก๊งใหม่อะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ แต่ว่าน่าจะยุบแก๊งแน่ๆแล้วครับ
อืมแก๊งแตกไอ้เหี้ย มึงด่าพวกกูแก๊งแตกแต่พวกมึงแตกเองเนี่ยนะ
ความจริงอีกแล้ว
ครับลุงก็เป็นเป็นไปตามนั้นเลยครับลุง
เดี๋ยวผมขอประชุมแป๊บนึงแล้วกันมาดิเลยพวกเรามาดิมาดิมาดิ